มือปราบสิบทิศ ภาค2จอมบงการ ตอนที่ 70ร้อยตำรวจโทชัยรัตน์นั่นเองที่โดนประคองเข้ามาในห้องประชุมประตูห้องปิดลงอีกครั้ง ทั้งร้อยตำรวจโทชัยรัตน์และนายก้องเกียรตินั้นบริเวณต้นขาทั้งสองข้างมีบาดแผลหลายแห่งกางเกงขาดวิ่นเลือดเกลอะติดกางเกงแต่บริเวณบาดแผลได้รับการรักษาพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ร้อยตำรวจโทชัยรัตน์ เป็นผู้รอรับนายก้องเกียรติที่ประตูหลังห้องฉุกเฉินแต่ก็ไปไม่รอดเช่นเดียวกับก้องเกียรติประเดี๋ยวผมจะบรรยายแต่ขอบอกกับทุกท่านในที่นี้ว่าร้อยตำรวจโทชัยรัตน์เป็นหมากตัวสุดท้ายที่ผู้กำกับสนามกับพวกวางตัวเพราะฉะนั้นข้อกล่าวหาของคุณเอกมลนั้นตกไปนะครับผมไม่ถือสา คุณให้ลูกน้องซ้อมก้องเกียรติกับร้อยตำรวจโทเอกรัตน์ใช่ไหมสงครามสสเอกมลพยายามจะเอาเรื่องให้ได้พลตำรวจโทสงครามปฏิเสธอีก เปล่าครับไม่ว่าลูกน้องผมหรือลูกน้องผู้การวิเชียรก็ไม่ได้ซ้อม แล้วหน้าตาเนื้อตัวของคนทั้งสองทำไมบวมปูดแทบไม่เป็นหน้าคนแบบนี้ล่ะไหนลองแก้ตัวมาสิสสเอกมลเสียงกร้าว ประตูห้องเปิดออกอีกครั้งคราวนี้นายแพทย์อุดมชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลงุ้มฟ้า พยายามรักษาการเข้ามาในห้องพลตำรวจโทสงครามรีบแนะนำตัว นี่คือคุณหมออุดมชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลงุ้มฟ้าเชิญคุณหมอครับยามของผมซ้อมเองครับนายเกตว่าไปสิ เกตสูดลมหายใจเข้าปอดนิดนึง ผมกับเพื่อนยามอีกคนชื่อนายยิ่งซ้อมสองคนเนี่ยเพราะเข้าไปในเขตบ้านพักหมอและพยาบาลยาวิการเรียกให้หยุดก็ไม่หยุดผมกับเพื่อนเลยทั้งเตะทั้งต่อยทั้งทุบตีดีที่ไม่ยิงให้ตายครับบัดซบที่สุดแล้วบาดแผลที่แข้งขาล่ะพวกคุณฟันแทงใช่ไหม นายเอกมลเอาเรื่องไม่ยอมเลิกเปล่าครับฝีมือลูกน้องของคุณจ่าอาทิตย์จัดการครับ ยามที่ชื่อเกตโยนโลกพร้อมกับออกไปจากห้องพร้อมด้วยหมออุดมชัยเพราะหมดหน้าที่แล้ว อาทิตย์รีบเอ่ยทันทีใช่ครับลูกน้องผมจัดการเองจนเป็นแผลเวอะหวะหลายแผลที่ขาของรองชัยรัตน์และก็ก้องเกียรติครับหางั้นผมจะเอาคุณเข้าคุกจ่าอาทิตย์ก็สุดแท้แต่เถอะครับ พลตำรวจโทสงครามพูดสอดขึ้นไม่มีปัญหาครับถ้าหากคุณเอกมลจะเอาความผิดกับจ่าอาทิตย์แต่ตอนนี้ต้องชี้ชัดจอมบงการเสียก่อนผู้กำกับจะรับไหม ผมไม่รู้เรื่อง ผู้บัญชาการจะกล่าวหากันลอยๆได้ยังไง พันตำรวจโทอาริยะสวปลุกขึ้นโต้ผมมีแน่พยานน่ะเชิญดูที่ประตูสิครับ เมื่อประตูห้องประชุมเปิดร่างร่างหนึ่งเข้ามาในห้องนั้นด้วยสีหน้าท่าทางที่มั่นคงบ่งบอกว่าเตรียมตัวมาดีแล้ว วัชระคุณเข้ามาทำไมคุณไม่มีรายชื่อเข้าประชุมนะออกไป พันตำรวจโทขันตีรีบไล่ ทว่าร้อยตำรวจเอกวัชระกลับก้าวเข้ามาแล้วยืนตรงหน้านายเอกมลกับนายเอกภพ ผมมาชี้แจงความเป็นจริงครับความจริงอะไรบอกไปสิพันตำรวจเอกสนามรีบไล่ พลตำรวจโทสงครามเอ่ยอีกสวป.อริยะเมื่อกี้ว่าผมไม่มีหลักฐานที่จะกล่าวหาพวกคุณใช่ไหมนี่ไงพยาน วัชระคุณร่วมวางแผนอะไรยังไงว่าไปสิ ครับผมถูกวางให้เป็นหมากตัวแรกที่ช่วยเหลือก้องเกียรติให้หนีในครั้งนี้ผมขอให้การแค่นี้ก่อนประเดี๋ยวท่านผู้บัญชาการจะจารณัยทุกสิ่งทุกอย่างครับเฮ้ยวัชระคุณบ้าหรือไงสวป.อริยะหลุดปากเสียงดัง ผมไม่ได้บ้าแล้วคุณทำงี้ได้ไง ผมทำเพื่อตัวเองและก็ครอบครัวครับพูดให้ชัดก็คือผมเป็นผู้ร้ายที่กลับใจครับขออนุญาต ว่าแล้วร้อยตำรวจเอกวัชระก็ก้าวออกไปจากห้องประชุมไม่ยอมตอบคำถามใดๆทั้งสิ้น มาถึงวินาทีนี้แล้วทุกคนรู้อะไรเป็นอะไรโดยเฉพาะสนามอริยะขันตีและกิจต่างก็เหงื่อการทะลัก มองเห็นประตูคุกเปิดอ้ารอแล้วลางๆ เอาก้องเกียรติกับชัยรัตน์ขังห้องขังเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจภาคสั่งครับผม ตำรวจและทหารต่างก็พาสองผู้ต้องหากลับออกไปคราวนี้ประตูห้องประชุมปิดสนิทจริงๆอัยการเอกภพสำแดงเดช ผู้การสงครามคุณจะขังร้อยตำรวจเอกชัยรัตน์ไม่ได้นะ ทำไมจะไม่ได้ผมขออนุมัติท่านผู้ว่าซึ่งได้รับอนุญาตแล้วนี่ไงหนังสือคำสั่งให้จับของผู้ว่าหาทำกันถึงขนาดนี้เชียวเหรอ อัยการหนุ่มใหญ่ถึงกับตาเหลือกลานไม่คาดคิดว่าการทำงานของมือปราบสิบทิศนั้นจะรัดกุมรวดเร็วพร้อมมูลไปเสียหมด ฉบับนี้ท่านผู้ว่ายังอนุมัติให้จับอีกหลายคนหลายคดีครับ เป็นวาทะที่ทำเอาผู้กำกับสนามกับกลุ่มถึงกับสะดุ้งยึกเหงื่อการทะลัก ท่านอัยการก็รู้ว่าผมนักเลงตำรวจชั่ว200นายแล้วที่ผมเอาเข้าคุก ซึ่งขนาดสีเดียวกับผมยังเอาเข้าคุกตั้ง200สีอื่นที่ยอดชั่วมีหรือผมจะไม่เอาเข้าคุกเช่นผู้การเรืองเผ่าที่คุมยาบ้าทั้งหมด12เที่ยวเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่13พอดีพอดีมีหรือผมจะยอมให้เปลี่ยนตัว ด็อกเตอร์ราวีก็เหมือนกันหาเงินเข้าพรรคโดยมาปลอมเป็นทหารพรานลูกน้องผู้กองผุดพองเพื่อดูลาดเลาและก็ความเป็นไปได้ทั้งยังติดต่อสารพัดจนเอาอาวุธสงครามร้ายแรงแลกกับยาบ้า6 ล้านเม็ด ถ้าผมปล่อยไปผมก็ไม่ใช่คนละครับท่านพลเอกรักสกุลเหลวไหลที่สุดน่า พลเอกรักสกุลไม่รู้จะเปล่งคำไหนออกมาเพราะพ่ายยับเยินทุกยก นายโยธีหรือเสี่ยโยธีน้องชายคุณโยธินก็เหมือนกันมีเงินมีทองมากมายแล้วไม่รู้จักอิ่มจักพอขนวัสดุก่อสร้างไม่ยอมเสียภาษีให้กับรัฐผมก็ไม่ว่าท่านรองวิเชียรก็อดทนฝืนความรู้สึกที่ทำตามเพื่องานใหญ่ โยธียังขนยาบ้าจากว้าแดงเข้ามาในราชอาณาจักรอยู่อีกแล้วก็ขนอาวุธออกไปให้ว้าแดงผมกับรองวิเชียรก็วางแผนให้ลูกน้องดักจับเสียเลยพฤติกรรมแบบนี้ยังจะให้ผมปล่อยตัวไปอีกหรือท่านอัยการเอกภพท่านรัฐมนตรีดิลกและก็คุณโยธินสงครามถามกราดคนทั้งสามถึงกับหลบตามือปราบสิบแผ่นดินโวบ รัฐมนตรีช่วยดิลกรีบอ้อมแอม ผมก็นึกว่าโยธีมันโดนใส่ความนะสิจึงต้องมาดูผมทำแบบนี้ผิดด้วยหรือผู้การสงคราม ไม่รู้ล่ะครับถ้าผมกับรองวิเชียรอ่อนประสบการณ์ป่านนี้ก็คงช่วยกันระเบิดเถิดเทิงไปแล้วโดยไม่ต้องคำนึงถึงตัวบทกฎหมายท่านอัยการล่ะ คุณเป็นต่อแล้วดีสงครามคุณก็ว่าของคุณไป เอกภพแบมือยักไหล่แล้วเบือนหน้าอันเคร่งเครียดเป็นมันเยิ้มไปทางอื่น ท่านพลเอกลักษกุลครับไม่ต้องมายุ่งกับผมเป็นทีของผมบ้างคุณจะรู้สึก หัวหน้าพรรคความหวังปวงชนแค่นเสียงออกมา มือปราบสิบแผ่นดินหันไปทางพลตำรวจเอกมาลาซึ่งเงียบงันตั้งแต่ยกแรกเพราะรู้ว่าถือหางผิดข้างต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อถูกเรียกชื่อ ท่านรองครับลูกน้องเก่าของท่านคือผู้กำกับสนามนะตอนนี้แย่หน่อยนะครับเพราะนายก้องเกียรติไปไม่รอดโลกเก่าขืนบวกกับโลกใหม่อ่วมแน่ สนามไม่ใช่ลูกน้องผม งั้นใครล่ะที่วรายงานเรื่องราวต่างๆให้ท่านทราบ ก็สนามนั่นแหละมันทำหน้าที่ของมันถูกต้องแล้วนี่งั้นก็แล้วไปก่อนที่ผมจะทำตามคำสั่งอนุมัติจับโจรในเครื่องแบบของท่านผู้ว่าอีก4นายผมขอบรรยายเรื่องที่ก้องเกียรติกับร้อยตำรวจโทชัยรัตน์ไปไม่รอดซะก่อนกับทำไมร้อยตำรวจเอกวัชระถึงได้เป็นโจรกลับใจแล้วเป็นพยานหลวงยันความผิดของโจรในเครื่องแบบทั้งสี่นี่ มือปราบสิบแผ่นดินฉะเป็นคนๆและเป็นฉากๆต่างก็เหงื่อแตกพลั่กใจเต้นโครมครามพอๆกับตกนรกดีๆนี่เองโวยวายอะไรหรือปฏิเสธล่วงหน้าก็ไม่ได้เพราะมือปราบสิบแผ่นดินยังไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นใคร ตี 3 เศษ ก่อนที่พลตำรวจ โทสงครามจะเรียกทั้งตำรวจและทหารที่จับกุมผู้ต้องหาทั้ง3จุดเข้าห้องประชุมเพื่อชี้แจงให้ทุกคนทราบว่าผู้ต้องหาแต่ละคนนั้นโดนข้อหาหลักอะไรบ้าง เขาได้แวบไปหาพันตำรวจโทเอกรัฐที่ห้องสอบสวนใหญ่ซึ่งกำลังสอบปากคำนายน้อยเด็กท้ายรถ10 ล้อของเสี่ยโยธี ตำรวจเอานายคนนี้ออกไปนั่งรอนอกห้องก่อน พลตำรวจโทสงครามสั่งตำรวจหน้าห้องเมื่อตำรวจนำตัวนายน้อยออกไปแล้วจึงนั่งลงแทนที่เอ่ยเบาๆออกมาเอกรัฐคุณมอบหมายให้วัชระสอบปากคำก้องเกียรติแล้วใช่ไหมครับท่านตอนนี้ให้สิบเวรนำลงมาแล้วคงกำลังสอบสวนครับ คุณว่าปลาติดเบ็ดไหมสงครามถามติดแน่นอนครับท่าน เพราะวัชระเป็นร้อยเวรตอนนั้นที่จ่าอาทิตย์จับก้องเกียรติมาแล้วผู้กำกับสนามสั่งให้เปลี่ยนตัวพร้อมกับรีด3 ล้านมาตอนนี้วัชระจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งกับก้องเกียรติปลาต้องติดเบ็ดตามที่ท่านวางแผนตกเบ็ดเอาไว้แน่ครับ แปลว่าผู้กำกับสนามกับทีมงานเดิมจะต้องสั่งให้วัชระจัดการกับก้องเกียรติไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งงั้นคุณคาดเดามาว่าวัชระจะต้องทำกับก้องเกียรติในคืนนี้ยังไงบ้าง ไม่พาหนีก็ทำให้ตายครับท่านใช่การพาหนีต้องแยบยลที่สุดชนิดที่พวกเราตามไม่ทันและก็ต้องรีดเอาเงินอีกอย่างแน่นอนตามสันดานเดิมของพวกเขาไม่พาหนีฟรีๆหรอก ต้องเป็นอย่างที่ท่านว่าแน่นอนครับส่วนการฆ่าน่ะก็เพื่อปิดปากก้องเกียรติคนตายไม่อาจพูดอะไรได้อีก3 ล้านอันเฉาโฉก็สิ้นสุดไปผู้กำกับสนามกับกลุ่มก็ลอยชายแต่การทำให้ก้องเกียรติตายน่ะคงต้องแยบยลชนิดที่คาดไม่ถึงอีกละครับ แน่นอนเอาเป็นว่าเราต้องระวังสองประเด็นหลักนี้เสียก่อนพลตำรวจโทสงครามว่า เอกรัฐกลับเสนอไม่ตายท่านครับเราอาจเผลอก็ได้เพราะตอนนี้กำลังโกลาหลอยู่ผมว่าใช้ไม้ตายกับวัชระเลยไม่ดีเหรอครับ ความหมายของคุณก็คือใช่ครับหลังจากที่วัชระสอบปากคำก้องเกียรติเสร็จท่านก็เข้าไปพร้อมกับยื่นคำขาดถ้าไม่เปิดเผยเรื่องที่จะจัดการกับก้องเกียรติคืนนี้ก็จะจับวัชระเป็นคนแรกตามคำอนุมัติของท่านผู้ว่าแต่ถ้าพูดออกมาก็จะกันเป็นพยาน ผมต้องทำแบบนั้นแน่ไม่อย่างนั้นเราตามพวกเขาไม่ทันแต่ว่าจะเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นหรือไม่ก็ตีตนไปก่อนไข้งั้นเอางี้ผมจะยังไม่จัดการกับวัชระปล่อยให้ลอยชายเป็นลูกมือของผู้กำกับสนามต่อไปก่อนงั้นท่านจะใช้แผนอะไรอีกล่ะครับ คุณให้ตำรวจตามตัวจ่าอาทิตย์กับชัยยามาที่นี่เดี๋ยวนี้ห้ามใช้วิทยุเรียกหากันเด็ดขาดครับผม เอกรัฐรีบออกไปจากห้องเนื่องจากหน้าห้องตำรวจต้องเฝ้านายน้อยผู้ต้องหาเอกรัฐจึงไปตามด้วยตนเองซึ่งเดี๋ยวเดียวก็กลับเข้ามาทั้งสามคน นางกรอาทิตย์ชัยยาครับผม ทั้งสองตอบพร้อมกันและก็มีสีหน้าฉงนเหมือนกันที่ถูกเรียกมาด่วนเช่นนี้ นี่นายสองคนคงรู้สินะว่าทำไมรองเอกรัฐถึงมอบหมายให้วัชระสอบปากคำก้องเกียรติทั้งที่พวกนั้นเห็นก้องเกียรติแล้วก็ผวา ผมรู้ครับท่านกระรองเอกรัฐใช้แผนซ้อนแผนเพราะก่อนหน้านี้ผู้กำกับสนามถึงการละลิกละลีออกปากให้รองวัชระได้สอบปากคำผู้ต้องหาบ้างโดยที่ไม่บอกตรงๆว่าขอสอบปากคำก้องเกียรติ ถูกต้องแล้วอาทิตย์เรากำลังใช้แผนซ้อนแผนแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเพราะพวกเขาก็ระดับเหมือนกันไม่ใช่หมูหรอกและคืนนี้เรากับรองเอกรัฐฟันธงลงไปเลยว่าพวกเขาจะต้องสั่งให้วัชระทำอะไรสักอย่างนึงกับก้องเกียรติไม่พาหนีก็ขาปิดปาก เอกรัฐต่อใช่ในสองอย่างนี้แหละไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแต่เป็นไปอย่างแยบยลชนิดที่พวกเราคาดไม่ถึงทีเดียว แต่ผมคาดว่าจะพาหนีมากกว่าครับชัยยาสอดขึ้นทำไมนายคิดว่าจะต้องเป็นพาหนีล่ะชัยยาสงครามถามเพราะข้าปิดปากนะ่ะมันจะเข้าตัวกลุ่มพวกเขาทันทีเนื่องจากเวลานี้ผู้กำกับสนามรองขันตีสวปอริยะสวสสกิจรองวัชระรองชัยรัตน์ล้วนแต่ขวัญผวากันทั้งสิ้นว่าท่านจะงัดของเก่าสามรัฐอัปยศนั่นขึ้นมาเล่นงาน แต่ถ้าพวกเขาจัดการฆ่าปิดปากก้องเกียรติจะทำให้ท่านและรองเอกรัฐพุ่งเป้าไปที่พวกเขาทันทีแต่ถ้าพาหนีน่ะพวกเขาต้องมีวิธีที่ทำให้พ้นตัวซึ่งทำได้ไม่ยากแต่คนที่รับเคราะห์ อาจจะเป็นสิบเวรนี่ผมคาดเดาเอานะครับ โอเค เราเข้าใจและก็เอาตามที่ชัยยาว่าเพราะงั้นให้นายสองคนระวังการถูกพาหนีซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะพาหนีด้วยวิธีใดครับผม ชัยยาและอาทิตย์รับคำพร้อมๆกัน อาทิตย์หมาของนายเตรียมให้พร้อมให้มันดมกลิ่นก้องเกียรติไว้ถ้ามีอะไรจะได้ใช้งานได้ทันทีครับท่านอีขาวมันอยู่บันไดโรงพักนั่นแหละครับก็ดีชัยยานายคล่องตัวมากใช้วิชาการของตชด.หน่อยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นครับท่านวางใจเถอะผมพร้อมอยู่แล้ว โอเค ประเดี๋ยวไปรอในห้องประชุมข้างบนจะชี้แจงทำความเข้าใจเรื่องข้อหาต่างๆที่พวกเราและทหารพรานจับกุมกันมามันมีถึง3จุดข้อหาที่เราแจ้งให้แต่ละคนมันแตกต่างกันไปและก็ต้องละเอียดรอบคอบด้วย มือปราบสิบทิศกล่าวเสร็จต่างก็แยกย้ายกันไป เอกรัฐรีบสอบปากคำนายน้อยซึ่งได้กันเป็นพยานหลวงจนเสร็จประเด็นแล้วจึงให้ตำรวจคุมตัวไว้ก่อนที่ห้องสอบสวนนั่นเองแล้วรีบขึ้นไปประชุมตามที่ถูกสั่งการ ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดการกันเอาไว้แต่การพาก้องเกียรติหนีนั้นเหนือเมฆจริงๆพลตำรวจโทสงครามเล่ามาถึงตอนนี้ก็ได้หยุดเล่าดื้อๆแต่หันไปทางกลุ่มของผู้กำกับสนาม ผู้กำกับคงอยากทราบเต็มแก่แล้วสิว่าวัชระน่ะโดนผมสยบตอนไหน ผมไม่รู้ พันตำรวจเอกสนามตอบเสียงสะท้านปากคอสั่นเห็นได้ชัดนอกนั้นก็ออกอาการเช่นกันเพราะพอจะมองออกลางๆแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นเช่นไร งั้นก็ฟังไปก็แล้วกันสงครามหันไปทางนายเอกมลแล้วเอ่ยท่านรองหัวหน้าพรรคก็คงอยากทราบเหมือนกันว่าทำไมก้องเกียรติหลานชายท่านถึงโดนซ้อมจนสะบักสะบอมและก็มีแผลบริเวณแข้งขาเวอะหวะไปหมดพร้อมทั้งร้อยตำรวจโทชัยรัตน์ด้วย คุณก็ว่าไปสิ เอกมลย้อนเสียงห้วน งั้นฟังผมเล่าต่อก่อนแล้วกันนะครับสงครามบอกเสียงกระหึ่ม ที่โรงพยาบาล หลังจากที่นำตัวก้องเกียรติส่งเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อให้หมอล้างท้องชัยยาเข้ามากระซิบอาทิตย์พี่จาจำคำพูดของท่านสงครามได้มาให้เราสองคนระวังระไวทุกวิถีทางไม่รู้มันจะมาไม้ไหนยังไง ข้าก็กำลังคิดอยู่นี่แหละอีขาวก็เตรียมพร้อมแล้วข้าให้มันดมกลิ่นก้องเกียรติไว้แล้วส่วนเองใช้วิชาการตำรวจชายแดนอย่างที่ท่านสงครามสั่งสิ ลอวออย่างนั้นเหรอ ลาดตระเวนรอบๆโรงพยาบาลนี่แหละถ้าไม่มีอะไรก็ไม่เสียหายทำไปข้างหน้าครับ สิบตำรวจเอกชัยยารีบเร้นกายออกจากหน้าห้องฉุกเฉิน จ่าสิบตำรวจอาทิตย์นั้นระวังระวัยบริเวณหน้าห้องฉุกเฉินแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะพันตำรวจโทเอกรัฐพันตรีผุดผ่องจ่าสิบเอกกมลจ่าสิบตำรวจสวัยและทหารพรานสองสามนายก็อยู่กันพลึบที่หน้าห้องฉุกเฉิน เวลานี้ทุกคนเชื่อว่าก้องเกียรติกินยาตายเพื่อหนีปัญหา ขณะนั้นพลตำรวจโทสงครามและพันโทวิเชียรได้มาถึงยังบริเวณโรงพยาบาลกำลังสอบถามผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อหมอและพยาบาลหน้าตาตื่นออกมาจากห้องฉุกเฉินว่าคนป่วยหนีออกทางด้านหลังของห้องฉุกเฉินไปแล้ว เท่านั้นเองจ่าสิบตำรวจอาทิตย์ก็เพ่นไปที่อีขาวซึ่งผูกเชือกไว้กับราวเหล็กของด้านหน้าโรงพยาบาลพาวิ่งอ้อมไปทางด้านหลังโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว ทุกคนแตกตื่นจ้าละวันตามจับมันมาให้ได้พลตำรวจโทสงครามสั่งการลั่นและนึกอะไรขึ้นได้จึงรีบบึ่งรถกลับโรงพักในวินาทีนั้นบริเวณนั้นมอบให้พันโทวิเชียรเป็นผู้อำนวยการติดตามไล่ล่าก้องเกียรติ สิบตำรวจเอกชัยยาหลังจากที่จ่าสิบตำรวจอาทิตย์บอกให้ใช้วิชาตำรวจชายแดนทำการลาดตระเวนหาข่าวรอบๆโรงพยาบาลเขาก็ออกทางด้านหลังอ้อมไปทางโรงพยาบาลก็ต้องชะงักเท้าเมื่อเห็นเงาร่างใครคนหนึ่งจึงเพ่งตามองเพราะแสงไฟตรงนั้นมัวซัวแต่ก็พอมองออกแล้วก็ต้องโพล่งขึ้นในใจเฮ้ยนั่นมันรองชัยรัตน์นี่ว่าลับๆล่อๆอยู่หลังโรงพยาบาลทำไมหรือมีแฟนเป็นพยาบาลมานอนค้างคืนแล้วรีบกลับแต่ก็ไม่ใช่นี่ว่าบ้านพักพยาบาลอยู่ทางโน้นเอ๊ะรองชัยรัตน์ไปด้านหลังห้องฉุกเฉินแล้วทำไมต้องมีอะไรแน่ ชัยยาย่องตามทันทีกลับต้องชะงักเท้าอีกครั้งเมื่อยามของโรงพยาบาลเดินเฉียดมาพร้อมกับถามนั่นใครนะ ผู้โมโนมรีบออกจากที่กำบังผมเป็นตำรวจนำผู้ต้องหากินยาพิษมาล้างท้องอ๋อแล้วมาด้านหลังทำไมโมยามร่างใหญ่ถามคืองี้ผมเข้าห้องน้ำพอออกมาเห็นเงาคนทางโน้นผมก็ตามมาและกำลังจะไปทางด้านหลังห้องฉุกเฉินสงสัยจะเป็นคนร้ายมางัดแงะอะไรในโรงพยาบาลมั้งพี่ ชัยยาปิดชื่อร้อยตำรวจโทชัยรัตน์ไว้หางั้นเราไปดูกันหมูครับแต่ต้องอย่าให้มันรู้ตัวนะแน่นอนหมูตามผมมาผมรู้ทางลัดเพื่อจะไปดักหน้ามัน ยามร่างใหญ่รีบพาชัยยาลัดเลาะตามช่องของอาคารเดี๋ยวเดียวก็มาโผล่ด้านหลังของอาคารฉุกเฉินทั้งสองต้องรีบหลบเข้ามุมมืดเมื่อร่างร่างหนึ่งเปิดประตูหลังห้องฉุกเฉินออกมาอีกร่างเข้าไปคว้าข้อมือพาเดินย้อนกลับทางเดิม หานั่นมันไอ้ก้องเกียรตินี่ว่าหนีออกมาจากห้องฉุกเฉินแล้วรองชัยรัตน์รอรับเข้าใจละที่แท้ไอ้ก้องเกียรติและกลุ่มผู้กำกับสนามวางแผนเหนือเมฆอย่างที่ท่านสงครามว่ามันไม่ได้กินยาตายนึกออกแล้วที่น้ำลายฟูมปากที่แท้อีโนนั่นเอง พี่ที่แท้มีคนมาแอบพาผู้ต้องหาที่ผมพามาล้างท้องหนีพี่เห็นไหมเห็นแล้วทำไงดีล่ะยามกระซิบถามเสียงสะท้านมันจะต้องพากันออกทางด้านหลังโรงพยาบาลเพราะด้านหน้ามีตำรวจและก็ทหารพรานเฝ้าอยู่แต่ผมไม่จัดเจนทางด้านหลังโรงพยาบาลต้องให้พี่พาผมย่องตามไปด้วยได้เลยผมรู้ที่ทางหมดแล้วมันจะต้องผ่านหน้าบ้านพักหมอกับพยาบาลทางอื่นออกไม่ได้ งั้นตามไปเลยชัยยาบอกพร้อมกับดึงวิทยุออกมาเรียกขานถึงจ่าอาทิตย์ในช่องพิเศษที่ตั้งกันไว้พร้อมกับแจ้งเรื่องราวและตำแหน่งอย่างแผ่วเบาจ่าอาทิตย์รับข่าวนั้นพร้อมบอกว่าจะพาอีขาวตามไปยังจุดนั้นเดี๋ยวนี้เลย